โอ้ย ละเว้าเอ๋ยเว้าหอยเทือพันเทือ ยังบ่ปานผัวเมียผัว ที่มรวิ่งเวียนโดยไปแล้ว บ่ เต้ามา อนิจจังวัฏสังขารา โอ้ยโน ย ละนา และมาบัดนี้ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เป็นกบเป็นเงาผู้สร้างก่อทำทาน และกราบเรียนมายังท่านประธานใหญ่ในงาน ทั้งแขกผู้มีเกียรติผู้มาทรงสการห่วมกันวันนี้ดิฉันดอกเตอร์ราตรีศรีวิไลได้รับเกียรติอย่างยิ่งมาลำลองทรงจุดประสงค์ทั้งเจ้าภาพเพิ่นฉันทานุมัติให้ มาลำลองทรงสการ ให้แก่ท่านผู้ล่วงลับหนีไกล อาจารย์ละมุดสัพพาด ผู้เล่าไล่จากไกลไล่ ลัง ทั้งผลงานเพิ่นทำใดมีหลายอันหลายอย่าง ทางดนตรีแค้นพินซ้อ โหวตปวงล่างเหล่านี้เพิ่นทำไว้ คู่ส่วน ได้รับเชิดชูเกียรติระดับขั้นหลายอย่างมานำกันเช่นศิลปินมรดกอีสานทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพิ่นเชิดชูเอาไว้ แสนเสียใจน้ำทานผู้จากไก่นอไหล มู คุณูปการเจ้าต่างไว้ นั่นหลายล้นคบคัน นี่ละเพิ่นจังได้ว่าอกเสน่หาฝันไกลกันบ่กลับเตา คิดถึงเขา เคยได้ปากได้เว้าเจ้าไปแล้วบ่ตาวมา ละมัวเพิ่นไปขายข้ายังได้มีเวลาคืนบ้านอันคืนทรง ไปขายข้าวขายของยังได้กลับเต้าคงคืนบ้านถิ่นสถาน ไปทำงานยังมีมือเวลาได้กลับอยู่ อันนี้ยัง อาจารย์ละมุดแล้วมาตายจากหมู่คณะญาติพี่น้องไปแล้วบ่ตาวคืน ไปบ่กลับรับบ่ฟื้น บ่มีเตือนน้อมา นอนหลับตาบ่ติงคิง บ่ห่วงหยังทั้ง สิ้น บัดสิไปเล่าบ่ติงเล่าบ่ดินนอนหลับตา มิดจิลี บ่ห่วงน้องห่วงพี่ชีวิตสุดขาดสิ้นไว้ดินฟ้ากะบ่เห็น ชีพจรกะบ่เต้นแสดงว่าโนเมิดวัน ทุกขังอนิจจังอนัตตาวัตสังขาราบ่เที่ยงสันหันจริง บ่ว่ายิ่งใส่แล้วหักคือกันเมื่อทุกทานอันรูปเวทนาวิญญาณสังขารวิญญาณหูตาจมูกลิ้นลิ้นล่างกระทั่งใจ อินทรีย์หกกาไว้อาศัยอยู่ซ้ำพัง คือดินน้ำลมไฟ แตกไปทลายมาง บ่มีทางสิงอคงขึ้นมาดอกพ่อเม กระแสจิตขาดแล้วบ่งอคง ดอกตาวมา และมีแนวเดียวเท่านั้นนาอาจารย์ละมุดบ่เอาไปนำคือคุณ
ถ่ายรูปบ่เนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วบ่ต้องถ่ายถ่ายแล้วถ่ายอยู่บ่ต้องถ่าย
งามคนดีที่สร้างสมนอเอาไว้ ยามเจ้าไลลาลางสิได้เป็นหนทางนำเจ้า นั้นไป สู่ บันไดดีขอให้เจ้ารับรู้ไปเนา ยังเป็นสองทางในมือนี้วิญญาณเจ้าสิเนาอยู่ทางใด อาจารย์ละมุดเอ่ย ขั้นได้ยินเมลาตีสีวิไล เรียกบ้านขานเดิน เสินเดิน ให้เจ้าเสินมากำ นำคนฟังนี่สากล มาเอาบุญแล้วจังย้อนไปลอยขึ้น สู่สวรรค์ ส่วนลูกหลานเฮานั้นให้รับทราบในผลบุญเด้อลูกหลานเด้อ พอเฮาไปความดีงามได้เป็นทุนทำทานสู่สวรรค์เมืองฟ้า ซุ่มมาพากันสร้างบุญกุศลอยู่ทรง อนุสงส์อานิสงส์ส่วนเฮาสร้างอยู่นี่สินำอยู่ สู่สวรรค์ อันพระคุณพ่อแม่นี้มีต่อบุตร ปลาดสมมติเอาแผ่นดินสิ้น ทั้งพ้อง เป็นก้อนหมึกระเรงรายดังไม้ปอง ลง ในท้องมหาสมุทร สุดนาที แล้วเอาเขา พระสุเมรุราชเป็นปากกาเครื่องวาดอักษรสี เอาทองฟ้า เป็นกระดาษวาดวจี มาเขียนชี้ชมบุญ คุณบิดาและมา รดา และเอาเพื่อนเด่นพื้นฟ้ามาร่วมกันกับบอทอง ลูกหลานเอ๋ย ว่าไล่พรเอ๋ย กีฬาพรเอ๋ย สิริพรเอ๋ยกนกพรเอ๋ย หลานสายอนุรักษ์สุขสิกีเอ๋ย ให้เจ้าหูไว้เลยหนู ว่าพอละมุดหักเจ้า เอาดินฟ้า ยัง บ่ถึงเอาดินฟ้า ยัง บ่ถึง ขอให้ดวงวิญญาณ พอละบุตรเจ้านั้นใสร่างร่าง โอ้ ยหนู อยู่ทาง ฟ้า